อิงติงคุยกับใครอะอะไรไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหไม่ต้องเลยเมื่อกี้ตั้งนี่คืออะไร
อิงติงไปสยามกันไหม
ได้สิไปกันไหม
ไปกันเลยพี่อยากเดินมาไหนแล้วอิงติง
ไปกันไปกัน เอ้า ทำไมชวนแต่อิงติงไม่เห็นชวนเราบ้างเลย อะไรเนี่ยแล้วเมื่อกี้นะก็วิดีโอคอลกับพี่ตั้งต้นทั้งที่อิงติงก็รู้ว่าพี่ตั้งต้นอะคุยกับพี่อยู่ อะไรของอิงติงก็ไม่รู้ทำแบบนี้ไปได้ยังไง
ไหนดูซิ
อ๋อมีรหัสผ่านนี่ อ๋อนี่มันมีโหมดสแกนหน้า โอเคได้ละ ไหนเข้าไปในไลน์หน่อย นี่ไงไลน์ที่ตั้งต้น พิมพ์ว่า เรา เลิกกันเถอะ พี่
อองตองอิงติง โอ้โห นึกว่าไปไหนกันอิงติงหลับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยลูก
หลับได้แค่แป๊บเดียวเองค่ะแม่10 นาที
แม่จะชวนอิงติงกับอองตองไปกินไอติมกันจ้ะ
จริงเหรอ
จริง
ได้ค่ะแม่
อิงติงแต่
แม่แต่ว่า รออีกแป๊บนึงก็ได้มั้งแม่น้องยังเพิ่งหลับเองนะ
ก็ไม่เป็นไรก็น้องเป็นคนบอกเองว่าน้องจะกินไอติมไง
โอ๊ยก็ไม่เป็นไรหรอกแม่ก็แม่เป็นคนสอนหนูไม่ใช่หรอว่าคนนอนนะห้ามปลุก
เอาไงดี
รออีกแป๊บเดียวก็ได้แม่ไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้ งั้นแม่ไป หาพ่อก่อนก็แล้วกันไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอเคค่ะแม่
นี่ไว้ที่เดิมไว้ที่เดิม
พี่คิวอิงติงมีแฟนแล้วเหรอ
อองตองรู้เรื่องนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมอิงติงอ่ะต้องช่วยให้พี่คิวปิดเรื่องด้วยอ่ะเนี่ยอิงติงเอาเป็นแฟนกับพี่ตั้งต้นใช่ไหมหนูว่าละ
อองตอง เฮ้ยไม่ได้พูดอะไรเลยอองตองเฮ้ย
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
เฮ้ยนั่นพี่ตั้งต้นนี่นะมาหาอิงติง โหแม่ก็อยู่อย่างนี้แม่ก็สมรู้ร่วมคิดด้วยสิ ไม่อยากมาถึงที่นี่เลยเจอดีแน่
คุยกันตามสบายนะ
ได้ครับแม่
พี่ตั้งต้นจึงมีเลยจะถามฟ้าสีฟ้าต้นไม้สีเขียวพระอาทิตย์สีแดงโต๊ะสีอะไร
นั่นสิมันต้องสีอะไรอ่ะ
สีฟ้า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเก่งเพราะว่าเก่ง
งั้นงี้ดีกว่าไหนๆพี่ก็มาละเรามาทวนภาษาอังกฤษกันดีกว่า
ได้
อย่างสีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
นี่
อีโต้
แล้วเตาล่ะ
อังโล
อ้าวไม่ใช่เตาแก๊สเหรอ เอา งั้นอีกทีต้นไม้
Tree.
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ โห ทำไมทำกันแบบนี้พี่ตั้งต้น คุยกับหนูอยู่แล้วก็มาคุยกับน้องหนูเนี่ยนะเป็นคนยังไง แล้วมาที่บ้านหนูอีกทำไมทำกันแบบนี้อ่ะ
แล้วต่อไปทำอะไรตรงนั้นน่ะมานั่งนี่เลย
เอ้า ก็ใครจะไปรู้ล่ะ พี่ตั้งทำไมทำกันแบบนี้อะฮะรู้อย่างนี้นะหนูไม่คุยแล้วทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย
นี่เราเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่าเนี่ยพี่มาเป็นติวเตอร์ให้อิงติง
ฮะ ติวเตอร์
ใช่พี่มาเป็นติวเตอร์ภาษาอังกฤษให้อิงติง
ภาษาอังกฤษ
ใช่
พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
Hello, good evening, my name is เจริญรุ่ง you can call me ตั้ง
ขนาดนั้นเลย อิงติงพูดตามพี่ Hello, my name is Ing Ting. I'm from Chiang Mai, Thailand.
Hello, my name is Ing Ting. I'm from Chiang Mai, Thailand.
เออเนี่ยเห็นไหมฮันก็
โอ้โห เมื่อกี้ได้ยินเสียงอองตองสอนภาษาอังกฤษน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
ดีแล้ว ถ้าอย่างนั้นอองตองเป็นพี่ก็สอนภาษาอังกฤษน้องเลย พี่น้องสอนกันเอง ไม่เปลืองตังค์ด้วยนะ แล้วก็พี่ตั้งต้นก็ไม่ต้องมาแล้วนะจ๊ะ โอเคนะ
ได้ค่ะแม่
งั้นเดี๋ยวแม่ไป ทำกับข้าวให้กินก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะแม่
คิดว่าแม่จะทำอะไรให้กิน ถึงว่านะข้าวกุ้งแกะแน่เลย
พี่ว่าข้าวปลาแกะ
เดี๋ยวอองตองนี่ไหนก็ได้ไหนแล้วนะช่วยสอนภาษาอังกฤษพี่หน่อยได้ไหมภาษาอังกฤษเนี่ยพี่อ่อนแอแบบอ๋ออย่างนี้ได้เลย
อ่ะ ได้ประโยคแรกนะ
อ่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เขาก็จะพูดว่า I'm fine, thank you, and you ใช่ไหม
อ่ะ
ต้องบอกว่าถ้าเราบอกว่าเราอ่ะวันนี้เราอ่ะดีมากต้องบอกว่า
อืม
I'm great แบบ I'm great
อะไรคือ I'm great อ่ะ
ฮะ
I'm good ก็ได้
I'm good
I'm good.
I'm good, good, good
I'm
อะ
I'm good.
good
ไม่ good good
good
เออ I'm good
I'm good แล้วแบบนี้ใช่ไหมอ่ะอีกคำหนึ่ง
แล้วก็ถ้าเกิดเราแบบธรรมดาธรรมดาก็แบบ
อ่ะอ่ะอ่ะ
so so อย่างนี้
so so โอเคนี่พี่อยากจะถามถ้าสมมติว่าคำว่าแบบว่าแบบยังไงดีอ่ะแบบอยากพี่อยากได้แบบว่าแบบพวกประเทศอะไรเงี้ยในแบบอาเซียนอย่างเงี้ย
yeah เทศ
เออเออ
ก็เออ
เออเออเออ
ก็ เอาประเทศแหละ
อ่ะคำว่าประเทศก่อน
country
คัน
คน
Country อะไรนะ
คันเท้า
คันหู
อ่ะคัน
country
คัน
Country
ก็ country
คัน
Country
เออ
yeah
พอทำตามเอาพอทำตามเอาเตาอย่างแบบคาทีเนี่ย
Tree
เราสามารถออกเสียงได้เลย
เนี่ย ไปคุยกับฝรั่งได้เลย yes, no, okay, I'm fine,
เออถูก ต้อง
thank you, sorry อย่างนี้ได้เลย
อ่ะถ้าสมมติว่าแบบว่าเป็นแนะนำตัวให้ฝรั่งล่ะ
ลองพูดก่อนลองพูดก่อน
Hello, my name is Q Q
ก็แบบไม่ใช่ hello hello
อ่ะ Hello
Hello
อ่า
My name is ถ้า my name is มันอันนี้แบบคนมันใช้เยอะไปก็บอกว่า you can call me
อ่ะ
Hi
Hi you can call me
Hi
แล้วก็บอกชื่อเล่นตัวเอง
you can call me
อ๋อ Hi you can call me Q
อ่า
ต้องแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่ะพี่ตั้งต้นลองพูดบ้างสิ
ลอง
Hi Hi you can call me
ไม่ใช่ ลองดิพี่ตั้งลองใหม่
Hi you can call me
อ่ะจริงๆร้อย
Hello you can call me
ลองใหม่พี่ตั้งลองใหม่
Hi you can call me
ไม่ต้อง you can call me
You can call me
โอ้ยถ้ามาเรียนอังกฤษกับอองตองทุกวันก็สนุกแย่สิ
บอกเลยนะได้เกรด4แน่นอน
จริงเหรอ
ใช่
งั้นขอเรียนตลอดชาติเลยได้ไหม
โอ้ไม่สอนหรอก
แล้วติวเตอร์อย่างพี่พอจะเรียนได้ไหมครับเนี่ย
ได้สิ
ถูกต้อง
ถู
ไป
ก
มาเรามาร้องเพลง ABC กันดีกว่า
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z
Y and Z
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
นี่เธอ
คะ
ฉันมาพบท่านประธาน
อ๋อ มาพบท่านประธานเรื่องอะไรเหรอคะ
เป็นแค่แม่บ้านสารรูปแบบเนี้ย จะยุ่งอะไรด้วย
ยังไม่รู้จักกันเลยก็ดูถูกกันละ สวัสดีค่ะ มาพบใครหรือเปล่าคะ
ฉันมาพบท่านประธาน
ติดต่อไว้หรือเปล่าคะคุณลูกค้า
ทำไมต้องติดต่อ เป็นแค่พนักงาน รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร สรุปท่านประธานอยู่ไหน
ท่านประธานอยู่
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ฉันมาพบท่านประธาน แต่ยายคนเนี้ยแล้วก็ยายแม่บ้านด้วย จู้จี้อะไรก็ไม่รู้ น่ารำคาญ สรุปแล้วท่านประธานอยู่ไหน
ก็นั่นไงครับท่านประธาน
นั่นนะท่านประธาน
ใช่ครับ
แม่บ้าน
ใช่ ฉันนี่แหละ ดูเป็นแม่บ้านแต่จริงๆแล้วอะฉันอะก็คือประธานบริษัทที่ปลอมตัวมาตั้งหากล่ะ 20ค่ะพี่
ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ขับได้แค่นี้ไม่จ่าย
ฮะ ขับอะไร ไม่แต่ว่าหนูขับมานานแล้วนะ
ขับมานานอะไรขับแบบนี้ไม่จ่าย
แบบนี้มันก็ชักดาบใส่กันดีใจดิ 20 บาทเองโอ้โห
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายขับอย่างนี้ไม่เอาไม่ไหว
20 บาทเองนะจ่ายแค่นี้ก็ไม่ได้ แต่งตัวซะดูดีแต่ทำเหมือนไม่มีตังค์จ่ายอะไรเนี่ย ฉันพบท่านประธานได้แล้วค่ะ
โอ้ยกว่าจะมาทำไมมันนานอย่างเงี้ย รอนานแล้วเนี่ย โอ้ยเบื่อ เบื่อ
เรื่องผิดอะไรเนี่ย
20 บาท
ฮะท่านประธานเหรอ
อ๋อ20 บาท
มันเป็นวินมอเตอร์ไซค์ได้ไงเนี่ย
เอ้าก็รับจอบเสริมไง จ่ายมา20 บาท
ไม่มี
ไม่มีได้ยังไงเล่า
หมดเนี่ย
โอ๊ยไม่มีเงินสดได้ไงเล่า จ่ายมา
มันไม่มี
ออกไปเลยไม่รับแล้วออกไป
ออกก็ได้
ไป เฮ้ย
วันนี้เราจะมาเสนอขายของให้ท่านประธานกันเนาะ แต่ว่าฉันหนักอ่ะ ให้รปภช่วยถือไหม เออได้รปภ ช่วยฉันถือหน่อยสิ
ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่
โอ้โห ก็เป็นแค่รปภช่วยถือนิดหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ก็บอกว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่ไง
มาพูดแบบนี้ได้ไง
แต่พวกเราอ่ะมาพบท่านประธานนะ ก็ได้ก็ได้
ไป ไปกันเถอะ โอ้ย มาพบท่านประธานค่ะ
อ๋อท่านประธานเหรอครับ เอ้าท่านประธานทำไมถือของมาลุงลังกันล่ะครับ
เขาใช้ให้ถือวินเนอร์
ท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธาน
ใช่ครับ เดี๋ยวผมไปช่วยนะครับ
เออวินเนอร์
มาครับท่านประธาน เชิญขึ้นไปข้างบนเถอะ
ท่านประธาน เราจะขายของได้เนี่ย
พี่ญาติหิวนะไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ยช้าช้า
เดี๋ยวก็น่าจะมาแล้วแหละ เพราะว่าพี่สั่งไปนานมากแล้วอะ
ช้ามากช้า
เฮ้ย
ช้าสุดๆจริงเหรอ
โทรมาแล้ว ฮัลโหลคะ
ค่ะถึงแล้วค่ะ
อ๋อ เข้ามาในออฟฟิศเลยนะคะ
อ๋อ เข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตามหมุดเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่สั่งแก๊ปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วางไว้ตรงนี้เลย
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
เฮ้ยท่านประธาน
อ้าว สั่งแก๊ปวะเนี่ย
โอ้โห
ทำไมท่านประธานไม่ใส่ชุดแก้มอย่างเงี้ยคะ
อ้าว ก็รับจอบเสริมไง
โหตกใจหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหักจากเงินเดือนเอาละกันนะ เพราะเดี๋ยวมีประชุมใหญ่ไปละ
ท่านประธานค่ะทำไมอ่ะท่านประธาน
โอ้ยเดือนนี้หมดแล้ว หมดจริง
หมดเหมือนกัน
เศร้าอ่ะ
ท่านประธาน ฉันมาเข้า
ต่อเลยค่ะ
ฉันมาพบท่านประธาน มาพบท่านประธาน แบบนี้
ๆ เก่งเลยเฉยจะเอาเก่งนั่นหอมเนี่ย
โอ้ยน่าเกลียดอะ
นั่งยืนเฉยๆได้ไหม
ยืนเฉยๆเนี่ย
มาพบท่านประธานค่ะ
อ๋อมาพบท่านประธานเหรอครับ เอ้าท่านประธานถือของมาลุงลังยังไงนะครับแล้วลุงลังยังไงนะครับแล้ว
ท่านประธาน
วางไว้ตรงเนี้ยครับ
ยัง
น่าจะไม่เล่นตลกนะ น่าจะไม่เล่นตลกนะ
<laughs>